ยู ไอ คือสะพานที่ทำให้เราไปถึงที่ที่เราต้องการ UX คือความรู้สึกที่เราได้รับเมื่อเราไปถึง ประโยคเด็ดที่มิสเตอร์เจสันโอโก Senior UX Design Engineer ได้กล่าวไว้ แต่นั่นหมายความว่าอย่างไร มาหาคำตอบพร้อมกันได้ใน eighty-eight SSS หรือ eighty-eight Second Secret Startup รอบรู้เรื่อง Startup ใน แปดสิบแปด วินาที หากจะพูดในเชิงวิชาการ UX หรือ User Experience คือประสบการณ์ของลูกค้าเมื่อได้มีโอกาสพบเห็นหรือสัมผัสกับ Product ของเรา เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะลบหรือบวกก็ตาม ส่วน ยู ไอ หรือ User Interface คือหน้าตาของ Product ที่เป็นจุดที่ลูกค้าสามารถมองเห็น สัมผัส และมี Reaction กับ Product ของเราได้ ยู ไอ ที่สวยงามใช้ง่าย ก็จะดึงดูดลูกค้าให้สนใจได้ หากเปรียบ UX และ ยู ไอ เป็นรองเท้าสักคู่ ยู ไอ คือรูปทรงลวดลายของรองเท้า และ UX จะเป็นความรู้สึกนุ่มเท้า เดินสบายเกิดเป็นความพอใจต่อรองเท้าแบรนด์นั้น ในมุมของสตาร์ทอัพ การออกแบบ Product ให้มี ยู ไอ ที่สวยงาม เรียบง่าย แต่มีความดึงดูด ทำให้ลูกค้าสะดวกเวลาใช้ พอใจที่ได้ใช้ ก็จะเกิดเป็น UX ที่ดีกับ Product ของเราได้เช่นกัน แล้วการมี UX UI ที่ดีมีประโยชน์อย่างไร วันนี้เราจะมาสรุปประโยชน์ของ UX UI ให้ได้ฟังกันใน สาม ประเด็น หนึ่ง Unique เป็นการสร้างความแตกต่างที่โดดเด่น ดึงดูด ทำให้ลูกค้าจดจำ Product ของเราได้ สอง Smooth ลูกค้าสามารถใช้งาน Product ของเราได้อย่างไหลลื่น ทำให้เกิดความพอใจใน Product และ สาม Loyalty เมื่อลูกค้าเกิดความพอใจก็จะมีโอกาสสร้างแบรนด์ Loyalty ได้อย่างง่ายดาย อี พี หน้า eighty-eight SSS โดย eighty-eight Sandbox จะมีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับสตาร์ทอัพอะไรมาฝากกันอีกนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ